ไปติดตามมันหน่อยช่อง YouTube แต่ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย ต้องเอานานๆหน่อยนะ เอาสักนาทีหนึ่งให้มันเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้วิดีโอ short เหรอใช่ไหม
ม้า ไอคอนอะไอคอนมันยืนตอนที่มันหัดยืนอะมันหนัก8 โลไอ้นี่แค่เดือนเดียวมัน
ชื่อช่องก็ตั้งหวังเจ๊งอ่ะ
ปาน 6 โล
ตั้งหวังเจ๊งเฮียเม้งบริหาร
ชื่อก็ไม่น่า
ชื่อช่อง
ตั้งหวังเจ๊งครับผมพี่น้อง
ไปติดตามให้หน่อยใน YouTube อ่ะ
ติดตามกันหน่อยนะครับเฮงๆว่ะ
ติดตามให้หน่อยเดี๋ยวได้เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ตอนนี้มีอยู่สามคน ข้างห้องกับหน้าบ้าน
ตั้งหวังเจ๊ง
ผู้ติดตาม6 คนแล้วมี6 คนแล้ว ใครผู้ติดตาม6 คนแล้ว
มาเร็วจัง
เดี๋ยวได้เป็นยูทูบเบอร์กับเขา
แจ๋ว แจ๋มเลย
ไก่เล่นโคตรดี
โจ โจบอก